ต่อไปขอเชิญคุณบัญชาเดชเจริญศิริกุลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมบัญชาเดชเจริญศิริกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคท้องที่ไทยครับท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องหารืออยู่2เรื่องครับเรื่องแรกเป็นเรื่องสปก.นะครับการออกโฉนดสปก.เปลี่ยนเป็นสปก.เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยที่จะปฏิบัติต่อหลังจากนี้ไป5ปีเนี่ยเกรงว่าจะเสร็จไม่ทันเนื่องจากบุคลากรของเจ้าหน้าที่สปก.มีน้อยมากนะครับแต่ละจังหวัดนะครับครั้นจะทำไปเร็วก็จะมีความผิดพลาดเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การออกโฉนดออกสปก.เนี่ยมีทั้งศูนย์ลอยมีทั้ง2กล้องที่ดีที่สุดคือ RTK ครับตอนนี้มีปัญหาคิดว่าปีหนึ่ง 8-9 พันแปลงไม่ทันแน่นอนครับขอให้ ฝากท่านประธานไปถึงกระทรวงเกษตรนะครับให้ส่งเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางเนี่ยไปช่วยแต่ละจังหวัดอีกหลายจังหวัดให้จะได้ทัน ในเวลา กำหนดที่ กำหนดเวลาไว้นะครับจะได้ทันท่วงทีนะครับเรื่องที่2ครับเรื่องแก้ไขปัญหา PM 2.5 ครับที่ผ่านมานะครับ ในทุกรัฐบาลและก็ทุกสัปดาห์ก็จะคุยกันตลอดในเรื่อง PM 2.5 ผมขอเสนอผ่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรีเกษตรนะครับเรื่อง ทุกปีเราจะใช้งบประมาณปีหนึ่ง 15,000 ล้านนะครับ เพื่อช่วยค่าเก็บเกี่ยว ของเกษตรกรชาวนานะครับผม ขอให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเพิ่มงบประมาณเข้าไปอีกนิดหนึ่งเป็นค่าไถนะครับค่าไถ เพื่อปลูกปอเทืองนะครับหลังฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยขอเริ่มสไลด์ใหม่ครับ นิดหนึ่งครับขอเริ่มสไลด์ที่1ครับ หลังจากเก็บเกี่ยวในข้าวนาปีแล้วเนี่ยก็จะเป็นทุ่งฟางแล้วก็จะอากาศร้อนมากในเดือนมีนาเมษาก็จะเกิดการเผาไหม้ซึ่งก็พยายามควบคุมอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอก็จี้ อบต.ก็เขียนป้ายติดก็ยังมีการเกิดการเผาขึ้นเนื่องจากอากาศมันร้อนมากแล้วก็ หาคนเผาไม่เจอนะครับบางทีไหม้ช่วงกลางคืนก็ลามไป แต่ในเรื่องนี้ขออนุญาตนำเสนอเรื่องนี้แก้ปัญหาระยะยาวโดยการหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเอาปอเทืองไปหว่านนะครับทั่วประเทศนะครับ 15,000 ล้านเนี่ยได้ถึง 15 ล้านไร่นะครับเปลี่ยนจากทุ่งเหลืองๆเนี่ยกลายเป็นทุ่งปอเทืองที่เขียวๆทั้งประเทศประโยชน์มากมายนะครับปอเทืองเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่สามารถให้คุณค่าทางประโยชน์ทางดินได้ดีมากเลยนะครับทั้งปุ๋ยทั้งไนโตรเจนทั้งฟอสฟอรัสเพื่อเป็นการลด ต้นทุนในการผลิตของพี่น้องเกษตรกรด้วยได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะครับมีแต่ประโยชน์มากมายทั้งนั้นเลยนะครับฝาก กรมพัฒนาที่ดินนะครับและกระทรวงเกษตรนะครับช่วยรณรงค์เรื่องนี้และก็ขอให้ทำเรื่องนี้ให้อย่างจริงจังนะครับเพราะว่าจะเป็นช่องทางการแก้ปัญหา ของการเผาไหม้ได้ดีที่สุดนะครับฝากไปถึงกรรมาธิการอากาศสะอาดด้วยนะครับ ฝากสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ช่วยรณรงค์และทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องจริงสักทีหนึ่งครับพันธุ์ปอเทืองมีนะครับวันนี้ผมก็มีมาแจกนะครับที่เจ๊ไฝอยู่หน้าห้องสภานะครับถ้าใครอยากจะลองเอาไปปลูกนะครับมันจะเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนแล้วก็ประเทศชาติจริงๆนะครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ